สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้น้ำมีมีด ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านให้ทุกท่านได้รับชมนะคะสำหรับพกพาเนาะ ใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะคะ ค่ะ ด้ามรวมฝักนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ <coughs> โทษค่ะไม่ถึง9นิ้วดีนะคะ เฉพาะใบมีด5นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีด5นิ้วเนาะนะคะสำหรับพกพาสำหรับเดินทาง บางครั้งก็เดินทางขับรถไปไหนมาไหนเนาะใส่กระเป๋านะคะ ใส่กระเป๋าตะพาย ใส่กระเป๋าตังนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านหญิงก็พกพาได้นะคะ สะดวกสบายค่ะเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะนี่ค่ะ เป็นนาคนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นนาคตรงนี้เป็นเงินนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะไม้ เป็นไม้พยูนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ แบบนี้จะเป็นไม้พยูนนะคะ ไม้พยูนก็เป็นไม้มงคลมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะนี่ค่ะ แห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะนี้ลายเสมาใบโพนะคะ ลายเสมาใบโพ นี่ค่ะ โพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะรอยร่องเลือดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ กระหนกดอกไม้นะคะนี่ค่ะใบมีดก็จะเงานะคะ ทุกท่านไม่ใช่ใบมีดเลดนะคะ นี่ที่เขาเอานำมานำตีเป็นมวลสาร บางเล่มก็จะอาจเป็นเลดนะคะ ทุกท่านบางครั้งก็อาจจะเป็นเงางามอย่างนี้ที่ ส่วนผสมมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เสมาใบโพเต็มใบนะคะ รอยสักยันต์นะคะ ทุกท่านรอยจานนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ ข้างนี้ก็แน่นเปี้ยเลยนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์สำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลนะคะ ขับรถนะคะค่ำคืน หรือว่าเรามีธุรกิจส่วนตัวมีร้านนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เอาไปติดตัวอธิษฐานจิตนะคะ ให้หลวงพ่อเดิมท่านปกปักรักษาเนาะ ให้พ้นภัยนะคะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ คนป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่าสิ่งไม่ดีนะคะจะเข้ามานะคะ อันนี้ก็ด้ามรวมฝักนะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่8 นิ้วครึ่งเฉพาะใบก็5 นิ้วนะคะขาด5 นิ้วอยู่นิดหน่อยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นงาแกะนะคะ อันนี้เป็นงาแกะสลักนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็น รูปพระฤาษีนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ท้าวเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านนะคะงาแกะสลักนั่นเอง งาช้างแกะสลักนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นี่ก็นาคแล้วก็เงินค่ะ ตรงนี้จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย มีความสมบูรณ์แน่นหนานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมทั้งในกันเนาะนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะไม้ก็เป็นไม้พยูนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นไม้พยูนไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเขานะคะเขามีความ เป็นมงคล นะคะ มีความเป็นมงคลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามเป็นด้ามงาแกะสลักแต่ใบมีดก็จะเป็นเลสนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลายน้องสิงห์นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะลายน้องสิงห์เนาะนะคะ ท่านใดชอบมีดดำๆเป็นหรือว่าเป็นเลสนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยสันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ค่ะสันมีดก็จะหนาข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆสำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอดปลอดภัยพ้นเคราะห์พ้นโศกนะคะมีแต่ความผาสุกมีแต่ความโชคดีนะคะทุกท่านถ้ามีหลวงพ่อเดิมพกติดตัวหรือว่าบูชาไปไว้ติดหิ้งพระไว้ที่บ้านนะคะหรือว่าท่านใดมีบริษัทนะเป็นของตัวเองมี ธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะทุกท่านเลยค่ะ แนะนำให้เอา บูชาไป ไว้บ้านเลยนะคะหรือว่าไว้ออฟฟิศไว้บริษัทนะคะอันนี้ก็เป็นมีดประมาณเดียวกันนะคะทุกท่านเลยค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะทุกท่านเลยค่ะเป็นมีดสองกษัตริย์เนาะเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยค่ะไม้ก็เป็นไม้ มงคลนะคะ ไม้พยูนนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะมีความเก่าความแก่เนาะแหม ก็จะเก่าแก่หน่อยนะคะเก่าเก็บนะคะทุกท่านเลยค่ะ เก่าเก็บนะคะ สมัยก่อนค่ะ คนแก่คนเฒ่าเราเนาะจะพกติดตัวนะคะไปไหนมาไหนท่านเดินทางหรือว่า ทำงานราชการนะคะทุกท่านเลยค่ะ เสมาใบโพนะคะทุกท่านเลยค่ะ โพเต็มใบนะคะเสมาใบโพนะคะ ร่องเลือดก็จะลึกนะคะทุกท่านมีความสวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้ค่ะสันมีดก็จะหนานะคะทุกท่านเลยค่ะ สันมีดหนามากๆเลยนะคะมีความสวยงามใบมีดยังสมบูรณ์นะคะทุกท่านเลยค่ะ เพราะว่าคนเก่าเขาบูชามาแล้วเขาก็จะพกติดตัวตลอดเนาะ นะคะพกติดตัวไปไหนก็จะพกอธิษฐานจิตพกติดตัวไปนั่นมานี่ค่ะ เดินทางมั่งอาจจะไปธุระทุลังหรือว่าไปต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าไปนอนค้างอ้างแรมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะลายเสมาใบโพ บูชาไปไว้แล้วก็จะเป็น มีความศักดิ์สิทธิ์มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่านมีหลวงพ่อไว้ติดตัวใกล้ๆนะคะทุกท่านนะคะ ไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะคะ ทุกท่านมีแต่ความผาสุกมีแต่ความโชคดีนะคะ ทุกท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเนาะอธิษฐานจิตขอพรท่านเอานะคะ ถ้ามีโอกาสก็ไปกราบท่านนะคะ น้ำได้มีโอกาสไปกราบท่านหลายครั้งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไปขอพรท่านเนาะที่วัดหนองโพนครสวรรค์นะคะ ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านถ้ามีโอกาสแล้วก็แวะ ไปกราบหลวงพ่อด้วยนะคะ ไปขอพรนะคะ หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่านบารมีสูงส่งมากๆเลยนะคะ ใครไปขอพรท่าน ใครไปอธิษฐานจิตไปกราบท่าน ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ตกต่ำแล้วก็ทำมาหากินขึ้นนะคะ ใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บรักษาไม่หายไปลอดมีดจากนารายณ์เทพสัตตาจากนารายณ์นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ